ครับก็ มาดูกันนะครับ Ep สองนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการประกอบแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ฟอสแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาทำการประกอบ inverter นะครับ inverter เนี่ยหลักๆเลยประกอบอะไรด้วยด้วยอะไรบ้าง นะครับหลักๆเลยเนี่ยประกอบไปด้วย สองอย่างนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างที่สามก็คือตัวนี้ นะครับ inductor นะครับตัวแรกเลยที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับคือตัวบอร์ดขับนะครับบอร์ดขับหม้อแปลงนะครับจะใช้ตัว MOSFET นะครับในในการขับแล้วก็จะมีภาค ในการสร้างความถี่นะครับด้วยบอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับเขาเรียกว่าบอร์ด อี จี เอส ศูนย์สอง นะครับในการสร้างความถี่นะครับสร้างความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เนี่ยนะครับในการไปเลี้ยง นะครับพวก เป็นเป็นคลื่นความถี่นะครับไปเลี้ยงพวก MOSFET พวกไฟพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับไปเลี้ยงตัว MOSFET เพื่อที่จะให้ MOSFET ตัวเนี้ยนะครับไปขับตัวหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละเจ้าจะออกแบบมายังไงนะครับอันนี้เป็นแบบบอร์ดอินเวอร์เตอร์ของช่าง A สุพรรณนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสิบสอง MOSFET นะครับข้างละสี่ตัวนะครับ แต่ละข้างนี่ก็จะสามตัวขนานกัน นะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวผมมาดูตัวที่สองก่อนเลยนะครับตัวนี้หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับขนาด สิบสามโวลต์หนึ่งร้อยสามสิบแอมป์นะครับระบบที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เป็น ระบบยี่สิบสี่นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับหม้อแปลงจะใช้อยู่ที่สิบสามโวลต์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแอมป์จะอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับทำไมถึงเข้าแค่สิบสามแอมป์นะครับก็อันนี้ต้องต้องไปเปิดตัว Data ดู นะครับก็มันมันมันเป็นกฎเกณฑ์มาอย่างนี้แล้วนะครับตัวสิบสองโวลต์เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดโวลต์นะครับ หกจุดห้าถึงเจ็ดโวลต์นะครับยี่สิบสี่ก็ใช้อยู่สิบสามโวลต์ นะครับก็สี่สิบแปดก็ประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะครับอันนี้คือเขาเขาเขาได้ตั้งขึ้นมาแล้ว นะครับหม้อแปลงตัวนี้ครับเข้าที่สิบสามโวลต์ก็คือเข้าเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้ นะครับออกสองร้อยยี่สิบฝั่งนี้นะครับอันนี้คือฝั่งที่จะไปใช้งานนะครับตัวเส้นเล็ก นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นะครับเป็น inductor นะครับภาษาศัพท์ทางการเขาเรียกว่า inductor นะครับแต่ว่าถ้าไทยเราก็เรียกว่าโช้คนั่นแหละ นะครับตัวนี้เป็นโช้คขนาดสองแกนนะครับโช้คสองแกน นะครับโช้คเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้กรองความถี่นะครับความถี่ที่ไม่จำเป็นเนี่ยความถี่ นะครับต่างๆเนี่ยนะครับให้มันออกไปให้หมดนะครับแล้วมันจะช่วยลดกระแส standby ของหม้อแปลงนะครับแล้วก็ทำให้หม้อแปลงไม่ร้อนนะครับทำงานไม่หนักด้วย นะครับอันนี้ก็ค่าอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไมโครเฮนรี่นะครับ อันนี้ก็มีส่วนเข้ามานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่สั่งทำด้วยนะครับอันนี้ก็เนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในการประกอบนะครับที่ตัวบอร์ดเลยนะครับ ตัวบอร์ดผมต่อสายไปแล้วแหละสองตัวนะครับ สายแรกเป็นสายสวิตช์นะครับ สายสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับ เป็นกดเปิดปล่อยปิดนะครับ กดติดปล่อยดับอ่ากดติดปล่อยดับนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นไฟ feedback นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นไฟ feedback สองร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อที่จะเอาไป ตรวจสอบให้บอร์ด อี จี เอส เนี่ยมันตรวจสอบนะครับ อันนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปครับในการประกอบเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่า mark จุดต่างๆนะครับ ฝั่งนี้ สังเกตนะครับ ฝั่ง sink เนี่ยมีมีรูน็อตสองตัวนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งที่จะไปเข้าไฟ เอ ซี ลืมไปนะครับ หม้อแปลงเนี่ยเป็นหม้อแปลง เอ ซี นะครับ ไม่มีขั้วนะครับ เป็นหม้อแปลง เอ ซี นะครับ ฝั่งนี้บวกก็ได้ ฝั่งนี้บวกก็ได้ คือมันไม่มีขั้วนะครับ ไฟ เอ ซี กระแสสลับนะครับ อันนี้ก็คือต่อหม้อแปลงเข้าเส้นที่หนึ่งก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ เส้นที่สองตรงนี้นะครับ โดยผมจะเข้าด้วยหางปลานะครับ หางปลาทองแดงเนี่ยนะครับ มาเข้าอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าฝั่งไหน เข้าฝั่งนี้นะครับ อันนี้ช่างของของตัวเจ้าของหม้อแปลงเนี่ยนะไอของเจ้าของบอร์ดเนี่ยเขาเขียนมาไว้อยู่นะครับ บวก ยี่สิบสี่ นะครับ เราก็จะเข้าตรงนี้ ส่วน ground นะครับ ground อยู่ตรงนี้นะครับ ground อยู่ตรงนี้นะครับ จี เอ็น ดี ground นะครับ อันนี้คือไฟบวกไฟลบนะครับ อันนี้มีขั้วนะ อันนี้ห้ามสลับกันนะครับ แล้ว sink เนี่ยห้ามโดนกันด้วย นะครับ ห้ามอะไรมาโดนทางนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเริ่มเลยนะครับ ไปเข้า ตัว inductor นะครับ ผมจะลองเทียบดูก่อนนะครับ ว่าคือ inductor เนี่ยผมจะต้องใส่กับเจ้าตัว บอร์ดฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเนี่ยเป็นการอนุกรมนะครับ อนุกรมเข้าไป นะครับ หมุนดีๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องต้องจัดวางดีๆนะครับ ว่าเราจะวางให้มันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ก็ต้องดูตำแหน่งในการวางด้วย ไอ้ตัวนี้เป็นทองแดงนะครับ มันมันมันค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ผมก็ดัดประมาณนี้ นะครับ ให้มันพอดีกับตัวที่เราจะใช้งานนะครับ ปึ๊บหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นขาเข้า อันนี้ผมก็จะเอา เส้นสีแดงเนี่ยไม่มีขั้วนะครับ ต่อได้หมดเลย เส้นสีดำก็ได้นะครับ มาเข้ากับหางปลาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ นะครับ โอเค เอาตัวนี้มาใส่ก่อนเลย ในการเข้าหางปลาเนี่ยนะครับ อย่าลืมอย่าลืม เชื่อมตะกั่วไปด้วยนะครับ มันจะได้แข็งแรงทนทานนะครับ ถึงแม้ว่าไอตัวเข้าหางปลาเราจะดีแค่ไหนก็ตาม นะครับ เราก็ต้องชัวร์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นหางปลาทองแดงนะครับ เข้าสองอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาครีมบีบเข้าไปนิดนึง ใส่เจ้าตัวท่อหดเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ เข้าครีมดีๆนะครับ ให้มันพอดี ปิดไปก่อนนิดนึงครับ โอเค แล้วก็มาเข้าครีมครีมครีมมามานี้ได้ ใหญ่ไปไหม ไม่น่าได้ใช้ตัวนี้ไปเลย อ่ากำลังพอดีนะครับ ไม่แน่นเอาแน่นๆเลยนะครับ เพราะตัวนี้กระแสมันวิ่งค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตะกั่วลงด้วยครับ โตะลกหน่อย ไล่ตะกั่วเลย ไหลตะกั่วไว้นะครับให้มันไหลลงไปกับตัวทองแดงนะครับ มันจะได้แน่น ติดกันดี โอเคไหลเข้าไปแล้ว เดี๋ยวท้องหดมันมันมันเล็กๆนะครับพอดีเดี๋ยวรอให้มัน เย็นก่อนนิดนึง นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงไปไม่สุดนะครับมันจะหดก่อน อีกฝั่งหนึ่งครับ เราเข้าหางปลาทุกตัวนะฮะ สายไฟที่ให้มาเนี่ยเป็นสายไฟเบอร์หกนะครับ ติดกับหม้อแปลงมาเป็นสายไฟเบอร์หก เข้าหางปลา ตัวนี้ต้องบีบสองครั้งนะ โอเคนะครับเหมือนเดิมครับไร้ตะกั่วครับ โอเคนะครับ ฝั่งสายสีแดงน่าจะโอเคแล้วนะครับ ดึงเอาท่อหดมาใส่อย่างนี้โอเค แล้วก็หดลงไปเลยนะครับ ผมไม่มี blower ได้ นะครับผมไม่มี blower ร้อนนะครับไม่มีตัว ตัวเป่า นี่ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ heat gun heat gun นะครับนี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับฝั่งนี้ด้วย ยังร้อนอยู่นะครับท่อหดหดละ โอเคครับเรียบร้อยครับฝั่งนี้ ทีนี้ฝั่งใช้งานนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใส่กับตัวอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะใส่กับเจ้าตัวนี้ ชุดนี้ผมทำไว้นะครับเอาไว้ทดสอบเฉยๆนะครับก็จะมีตัวมิเตอร์นะครับแล้วก็มีตัวปลั๊กนะครับอันนี้ผมจะชอบไปไปขนานกับไอตัวเบเกอร์ของของเบเกอร์บ้าน main บ้านเลยนะครับผมก็จะไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อมานะครับโดยผ่านแกน ซี ที นะครับ ดังนั้นผมจะเข้าหัวตรงนี้นะครับหางปลานะครับจะเข้าหางปลาตรงนี้ หางปลาเหลือไหม ไม่ได้ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ฝั่ง feedback นะครับไอ้ฝั่งฝั่งไฟไฟใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมต่อไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่มีขั้วนะครับ ไฟกระแสสลับนะครับ ไฟ เอ ซี ไม่มีขั้ว นะครับ ไม่ต้องกังวล ยึดไปข้างหนึ่ง โอเค ทีนี้มาดูครับที่ตัวบอร์ดนี่ไฟ feedback นะครับเส้นนี้นะครับ ผมก็จะมาเข้าเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไฟจากหม้อแปลงนะครับ ให้มันกลับไปป้อนกลับที่ที่ตัวบอร์ดนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีขั้วนะครับ ไฟที่ออกจากหม้อแปลงเป็น เอ ซี นะครับ เข้าก็ เอ ซี ออก เอ ซี นะครับ ไขควงยาวเลยนะครับ อย่าให้ช็อตกันก็พอนะครับ เดี๋ยวระเบิด โอเคนะครับ อันนี้ภาค output ผมได้แล้วนะครับ ผมได้ละ อันนี้ผมต่อตัว feedback แล้วนะครับ สายมาตรงนี้นะครับ โอเค ผมเตรียมไว้ก่อนเลย ต่อไปครับ เราจะทำการ ต่อนะครับตัว inductor ตัวนี้ นะครับ inductor ตัวนี้นะครับ เข้ากับเจ้าตัวหม้อแปลงกับเจ้าตัวบอร์ดนะครับ ผมจะต่อจากตัวหม้อแปลงตรงนี้ก่อนนะครับ โดยใช้ นะครับ พวกหัวน็อตแบบนี้เลย แหวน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 ต้องการแหวน โอเค ตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นเดี๋ยวมัน spark กันนะครับ กระแสวิ่งสูง โอเค แน่นเลย โอเคครับ ต่อไปครับ เชื่อมต่อฝั่งนี้เข้ากับตัวบอร์ดนะครับ เชื่อมต่อกับตัวบอร์ด ใช้ตัวสกรูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยึดเข้ากับซิงค์ ขออนุญาตใช้เครื่องทุ่นแรง นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็มาตึงด้วย ไขควง มือนะครับ โอเคแน่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับผมจะเดินอ้อมมาฝั่งนี้ไหม เอาลงข้างล่างดีกว่า นะครับ พาดมานะครับ แล้วก็มาเข้ากันเลย เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งทางนี้เนี่ยที่ต่อหม้อแปลงเนี่ยไม่มีบวกไม่มีลบนะครับ ต่อได้เลยนะครับ เพราะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ โอเค ตึงมือต่อครับ โอเค ทีนี้ผมต่อฝั่งทางหม้อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้เอง นะครับ อันนี้ก็เอาอะไรมา เก็บดีๆซะนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาลงตู้นะครับ ผมจะลงตู้อยู่นะครับ อันนี้มาประกอบก่อนนะครับ ทีนี้จะเหลืออะไรบ้างนะครับ เหลืออะไรบ้าง เหลือฝั่งกราวนะครับ ฝั่งกราวก็คือฝั่งนี้นี่เองนะครับ ผมขออนุญาตหมุนอย่างนี้นะนะครับ อันนี้คือไฟบวกนะครับ อันนี้คือกราว นะครับ กราวผมจะใช้เส้นนี้นะครับ ผมเบิร์นสายไว้แล้วนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็ไปเข้าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลบ นะครับ แล้วก็ไฟบวก โอเค เส้นนี้มีสายไป test นะครับ เข้าเหมือนเดิม ใช้เครื่องทุ่นแรงกันหน่อย ต่อด้วยคน โอเคแน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เชื่อมต่อสายครบเรียบร้อยนะครับต่อไปครับอ่ะเราจะมาต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับใส่เจ้าตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้เบรกเกอร์ไฟ ไฟบวกนะครับไฟบวก ดี ซี ไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ผมเอาฝั่งลบก็คือ ground เนี่ยไปต่อก่อน เรียงดีๆกัน มันจะงง เชื่อมต่อไว้เลย โอเคแล้วก็ไฟบวกครับ ต้องมีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์คั่นไว้นะครับ ต่อตรงเดี๋ยวมันเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะงานเข้าเรานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีไฟยี่สิบสี่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายมาฝั่งนี้นิดนึงเราจะได้มองเห็นตัวมิเตอร์ โอเค ไล่เช็คอีกรอบนะครับอย่าลืมเช็คอีกรอบนะครับก่อนที่จะทำการเปิดระบบนะครับอย่าลืมเช็คอีกรอบนะครับ โอเคอันนี้นะครับ ขออนุญาตดึงออกจากที่จับมือถือกัน นะครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ไฟ feedback นะครับเช็คเลย ไฟ feedback ครับ โอเคเข้าครบบวกลบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ออกจากหม้อแปลงเข้านี่โอเคขั้ว อันนี้ฝั่งเอาไปใช้งานครับผ่านมิเตอร์มิเตอร์ผ่าน ซี ที นะครับ โอเคผมวางมิเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งสิบสามโวลต์นะครับสิบสามโวลต์เข้า หม้อแปลง สิบสามโวลต์ฝั่งนี้อนุกรมโช้คเข้าหม้อแปลง นะครับแล้วก็สวิตช์ครับแล้วก็ตรงนี้สวิตช์นะครับอันนี้พัดลมผมไม่ได้ต่อนะ สวิตช์โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาลอง run กันเลย นะครับอ่ะคันเอาขึ้นปึ๊บ ไฟมาครับ ไฟของตัว อี จี เอส นะครับแล้วก็ไฟ off ตรงนี้นะครับผมจะกดเปิดสวิตช์ครับ ปึ๊บโอเค เหมือนไฟเลี้ยงไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองอีกรอบนี่มาแล้วนะครับไฟที่เป็นไฟ on ก็จะเปิดนะครับ สว่างไปไหม โอเคประมาณนี้นะครับมาดูไฟขาออกครับโอเคมาแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับในการปรับจูนนะครับปรับได้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกให้ปรับอยู่นะครับตรงนี้เป็นปรับโวลต์ เอ ซี นะครับไม่โฟกัส ตรงนี้นะครับปรับโวลต์ เอ ซี นะครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าเราจะให้ตัวโวลต์ เอ ซี เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมปรับไปที่ สองร้อยยี่สิบสี่นะครับ ตรงนี้เป็นโวลต์สูงตัดนะครับโวลต์สูงตัดอันนี้เป็น โวลต์ ต่ำตัดนะครับก็คือมันมีระบบ protection ในตัวนะครับสมมุติว่าแบตเตอรี่เนี่ยอย่างเช่นบอร์ดนี้เนี่ยครับต่ำตัดไว้ที่ ยี่สิบสามโวลต์นะครับถ้าโวลต์มันตกลงไปนะครับมันก็จะเป็นการถนอมตัวแบตเตอรี่ด้วยแล้วครับก็ตัวบอร์ดด้วย นะครับต่ำตัดสูงตัดนะครับ อันนี้ตัว protection นะครับห้ามโหลดเกิน นะครับก็โหลดไม่เกิน สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้แต่ peak ได้นะครับ peak ได้ นะครับ อันนี้ก็เปิดทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับได้ไฟออกมาแล้วนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะหาโหลดมาลองดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคครับอันนี้ผมต่อโหลดเรียบร้อยนะครับโหลดเป็นอะไรโหลดเป็น อ่า blower นะครับขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ blower ตรงนี้นะครับเป็นทั้งเป่าทั้งดูดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อสายแล้วนะครับ ดูนะครับดูกำลังวัตต์มันจะขึ้นช้าหน่อยนึง ห้าร้อยนะครับห้าร้อยวัตต์ นะครับ หกร้อยวัตต์โอเคนะครับอันนี้คือเรียบร้อยนะครับอันนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ ลองกับไรดี้กาต้มน้ำได้นะครับแต่ว่าอยู่ข้างใน นะครับเดี๋ยวจะลองโหลดกับกาต้มน้ำดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเอากาต้มน้ำแป๊บหนึ่งครับ ครับกาต้มน้ำนะครับอันนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยกว่าวัตต์นะครับเสียบแล้วแหละนะครับผมตั้งตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เห็นนะครับมิเตอร์นะครับ กินกระแสไปที่ สองจุดแปด แอมป์นะครับหกร้อยสามสิบสี่วัตต์ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อะไรเอ่ยไอ้เจ้าตัวกระแสฝั่ง ดี ซี นะครับว่ากินไปเท่าไหร่นะครับ มาดูกระแสฝั่ง ดี ซี นะครับ ปึ๊บ กินอยู่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับฝั่ง ดี ซี กินอยู่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับแล้วก็ เอ ซี เอ ซี ฝั่ง output สิบสาม โวลต์นะครับ กินที่ สี่สิบสี่ แอมป์ สี่สิบหก แอมป์ นะครับตอนนี้กินที่ สี่สิบหก แอมป์ นะครับอันนี้คือ สี่สิบหก เนี่ยนะครับว่ามันออกเท่าไหร่แล้วก็ไปคูณกับเจ้าตัวแรงดันนะครับก็คือ สิบสาม โวลต์นะครับสิบสามคูณสี่สิบสี่ ก็อยู่ประมาณ หกร้อย กว่านะครับเท่านี้เลย นะครับ อันนี้ก็คือทำงานได้แล้วนะครับทำงานได้แล้วนะครับ ก็ เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับเราก็ไปติดเจ้าตัวพัดลมเพิ่มนะครับติดเจ้าตัวพัดลมตรงนี้เพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้มันระบายความร้อนนะครับซึ่งในตัวบอร์ดเนี่ยนะครับมันจะมีเจ้าตัว เอ็น ที ซี จับค่าอยู่นะครับจับค่าความร้อนนะครับเราก็ไปต่อแล้วก็ให้มันทำงานตามความร้อนได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการประกอบ อินเวอร์เตอร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับลงไปใส่ในตัวกล่อง นะครับในตัวกล่องอีกทีนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ Ep สามนะครับผมจะมา ถ่ายทำวิดีโอนี่แหละครับนะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับ ก็คือตอนเอาตัวอุปกรณ์พวกนี้ลงกล่องนะครับ รวมถึง charger ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าส่งมานะครับ ผมก็กำลังชาร์จตัวแบตเตอรี่ให้อยู่นะครับ เป็นของ Apple Green นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอากล่องลงกล่องเบอร์สามนะครับ กล่องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยชุด protection นะครับ พวก เอ ซี ดี ซี พวกเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี สาม ครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ